เพื่อนๆรักจังมาชมบรรยากาศหลังชาวนาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะก็จะกลายเป็นเนี่ยค่ะทุ่งฟางซะแล้วไม่ใช่ทุ่งข้าวรวงทองเป็นทุ่งฟางกว้างไปเลยนะคะตอนนี้ก็จะกลายเป็นฟางแล้วนะคะ ทุกคนค่ะแต่รักจังเห็นต้นข้าวหลงเหลืออยู่นะคะน้อง น้องลอดสายตาลอดสายตารถเกี่ยวข้าวนี่ค่ะเพื่อนค่ะนี่หนึ่งกอนะคะ ทุกคนหนึ่งกอเขาก็อยู่ริมทางเนาะรถอาจจะไม่ถึงนะคะเพราะว่าตรงนี้มีกิ่งไม้ยื่นออกมาเกะกะรถอาจจะไม่ได้วิ่งมาชิดตรงนี้เนาะน้องกอข้าวกอนี้น้องก็เลยลอดพ้นสายตาไปนี่ค่ะทุกคนค่ะน้องยังมีรวงอยู่นะคะแต่ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะน้องอยู่ริมริมไงคะอยู่ริมขอบแปลงนานะคะนี่หนึ่งต้นนะคะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มีอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋ารักจังจะพาดูเนาะนี่มีอีกต้นหนึ่งเขาเรียกว่ากอสิเนาะกอข้าวอีกกอหนึ่งนี่ <laughs> น้องไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะนี่อันนี้รวงนี้ก็จะแบบไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะนี่ค่ะก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ <laughs> เก็บ อันนี้เห็นพ่อเขาเคยมาถ้ามันถ้ามันแก่แล้วพ่อเขาก็จะเก็บไปให้ให้น้องไก่กินนะคะเห็นพ่อบอกมามาเก็บบ้างเหมือนกันถ้าถ้ามันมีเยอะใช่ไหมคะนี่ก็อีกกอหนึ่งนะคะที่ลอดพ้นสายตารถเกี่ยวข้าวไปนั่นเองโอ้ก็มีหลายกอเหมือนกันเพื่อนๆจ๋าแต่ไม่สมบูรณ์หรอกเพื่อนๆดูริมริมนี้นะคะก็จะไม่โดนก็มีหลายกอนะคะอยู่ริมริมนะคะเพื่อนๆจ๋าจะไม่โดนรถเกี่ยวข้าวไปเนาะเดี๋ยวเราจังถอยหลังให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ก็อีกกอหนึ่งนะคะทุกคนนี่ก็อีกกอหนึ่งนะคะ นี่ก็อีกกอหนึ่งนะคะที่ลอดพ้นสายตานี่นี่นี่ค่ะกอข้าวกอข้าวหนึ่งกอก็คือจะเป็นแถวแนวทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะริมนี้ก็จะเป็นแนวเป็นแถวไปเลยนะคะที่ ลอดพ้นสายตารถเกี่ยวข้าว <laughs> รถเกี่ยวข้าวไม่ถึงเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะเขาก็ปล่อยไปเพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์ด้วยไงคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาแก่นะคะก็จะกลายเป็นอาหารของน้องกุ๊กไก่นะคะเดี๋ยวน้องกุ๊กไก่ก็จะมาคุยเขี่ยหากินนะคะจิกกินนะคะก็จะกลายเป็นอาหารของน้องไก่นั่นเองอันนี้คือจะเป็นริมริมไงคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือทุ่งนาข้าวที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นฟางทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศดีมากเลยพอตอนนี้แดดยังเมื่อกี้แดดมาแต่ตอนนี้แดดหายไปแล้วทุกคนก็จะกลายเป็นทุ่งข้าวที่เป็นฟางเขาเรียกทุ่งฟางกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวแล้วจังก็จะมาเก็บเศษฟางนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเอาไปคลุมหน้าดินต้นไม้ได้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพราะว่าเขาก็ทิ้งไว้อยู่แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะนี่ก็เป็นฟางข้าวที่ เอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างที่รักจังเกริ่นไปเนาะเอาไป คลุมหน้าดินของต้นไม้ที่เราปลูกได้เลยนะถ้าเราไม่เก็บไปเขาก็จะปล่อยให้แห้งไปแล้วก็ก่อนที่เขาจะมาทำอีกเขาก็จะใช้วิธีในการ อ่า อืมนะคะโอเคนะคะประมาณนั้นนะคะทุกคนนี่เก็บเกี่ยวบรรยากาศภาพทุ่งนาหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะวิวสวยไหมคะทุกคนลมเย็นๆค่ะอุ้ยแดดไม่แรงทำให้รักจังสามารถอัดคลิปได้สบายใจเลยเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือสวนของรักจังนะคะนี่เป็นสวนบ้านรักจังแล้วนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นสวนแล้วนะคะก็จะประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นเล้าไก่ของพ่อนะคะทุกคนนี่เป็นเล้าไก่นะคะอยู่ริมสวนเลยท้ายสวนสุดเลยนะคะเก็บบรรยากาศภาพมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆรับชมจนจบ สวัสดีจ้า